สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนายามเย็นๆนะครับ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ขอติดตามชมนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ก็รับชมกันได้นะครับ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนายามเย็นๆนะครับ ก็มีนก หา ปูหาปลากินนะครับ หาหอย มีนกกระยางนก กระยางขาวนก ไอ้พิราบหากินข้าวที่เกี่ยวแล้วนะครับเป็นบรรยากาศที่น่า หวนระลึกถึงความหลังนะครับ
นกพวกนี้หากินแต่ปลานะ บรรยากาศหลังเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ก็รออีกประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ก็น่าจะ ใช้รถปั่น แล้วก็จะหว่านข้าวต่อนะครับ ดูน้ำก็พอจะ ทำนาปังได้นะ บรรยากาศนก หา จับหอยปูปลากิน คิดถึงตอนเด็กๆนะครับ ย้อนเมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว บรรยากาศแบบนี้ก็นั่งเลี้ยงควายนะครับ <laughs> เมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว ปล่อยควายให้กินหญ้ามีนกเอี้ยง นกกระยางมาหาปูหาปลากินนะ เสียงกบเสียงเขียดร้องเอ็ดเอ็ดเอ็ดอยู่นะครับ เป็นบรรยากาศที่ หวนรำลึกถึงความหลัง เนี่ย นก บินโฉบไปโฉบมาหา ปลากินนะครับ เสียง เขียด ร้องเอ็ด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 อยู่นะครับ บรรยากาศนี้ก็ แบบ ทำให้หวนคิดถึงความหลังนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ ได้ยุ่งยากอะไรนะครับทำนานะครับ เดี๋ยวเขาแช่ให้เฟืองมัน เน่านะครับเดี๋ยวเขาก็ใช้รถปั่นนะครับ ก็ได้หว่านต่อนะครับ น่าจะประมาณ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เนี่ยเขาแช่ไว้เนี่ย พอแช่เสร็จก็ใช้รถปั่น แล้วก็ลง หว่านข้าวได้เลยนะครับ อยู่นี่น่าจะทำปีหนึ่งประมาณสัก3 ครั้งนะครับ เพราะมีน้ำ อยู่ข้างๆ ฝั่งติดกับเสาไฟฟ้านะครับเป็นคลองส่งน้ำมาให้ชาวนาทำนาอยู่นะครับ ก็เป็นการดีอีกอย่างหนึ่งที่พอทำนาเสร็จ ประมาณอาทิตย์เดียว2 อาทิตย์ ก็ได้ทำต่อนะครับ บรรยากาศก็ ปนเปไปนะครับเสียง ธรรมชาติกับเสียง ไอ้รถ วิ่งไปมา ทุกวันเลยนะครับ แต่เนี้ย บรรยากาศก็ หลังจากออกพรรษาแล้วก็ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ ได้บรรยากาศดีจังเลยนะครับ นั่งอยู่ก็หวนคิดถึงความหลังเลย เนี่ยบรรยากาศดูเลย ท้องทุ่งนาแล้วก็จะเป็นภูเขาอยู่นะครับเนี่ย ภูเขา ทางนี้ก็ เป็นคลองน้ำใหญ่กั้นอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีคลองน้ำเล็กส่งน้ำเข้านานะครับ เพื่อจะให้ชาวนาได้ทำนาปีละ 2-3 ครั้งนะครับแล้วแต่ใครจะขยันหรือว่าปีไหนน้ำมันเยอะเขาก็จะได้ทำนาวันละ3 ครั้งนะครับ ปีไหนน้ำไม่เยอะก็ได้ประมาณ2 ครั้ง ก็แล้วแต่น้ำมัน มานะครับ ทีนี้ก็ได้ไปครั้งที่2แล้วนะครับเนี่ย ภายในปีนี้ครั้งที่2แล้ว ต่อไปก็จะเป็นครั้งที่3นะครับ ปีหนึ่ง พอดีเนี่ยถ้าหว่านช่วงนี้ก็ประมาณ อันนี้เดือน ตุลาพฤศจิกาธันวา มกรานี่ก็น่าจะได้เกี่ยวนะครับปีใหม่ก็น่าจะได้เกี่ยว ก็ข้าวก็ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ 3-4 เดือนก็ได้เกี่ยวแล้ว เต็มที่เนี่ย ปีนี้ก็ราคาดีหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณ ไอ้ตันละ 9,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 9,000 กว่าบาท หรือโลละ9 บาทกว่านะครับ ไม่ถึง10 บาทนะครับ ก็พอใจชื้นหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่นี่การทำนาก็ไม่ได้ว่าใช้แรงใช้อะไรมากมายนะครับ มีแต่เงินจ้างเขา ไอ้ชาวนาก็คอยแต่มาคุม ดู และคอยจ่ายเงิน ไอ้ผู้รับจ้าง นะครับชาวนา ส่วนมากเป็นเจ้าของเนี่ย ไม่ค่อยได้ ทำหรอกครับ มีแต่จ้างเขานะครับจ้างอย่างเดียว จ้างทั้งหมดนะครับตั้งแต่ไถ หว่าน ไอ้หว่านปุ๋ย ตัดต้นข้าว ตัดหญ้า แล้วก็ถึงเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเสร็จก็ ขึ้นรถไปขายก็รับเงินแล้วก็จ่ายค่าเกี่ยวค่าหว่านค่าปุ๋ยอะไรก็ประมาณนั้นนะครับทำนาที่นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันต้องทำทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ไถนา ถอนกล้า แล้วก็ดำกว่าจะเสร็จ กว่าจะได้เกี่ยวอีกเกี่ยวก็ลงมือเกี่ยวเองนะครับ แต่ถ้าสมัยนี้ก็ ทันสมัยมาเยอะเลยนะครับ การทำนาก็ได้ผลผลิตราคาประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ก็บรรยากาศท้องทุ่งนา ก็น่าอยู่มากเลยครับเกี่ยวหมดแล้วนะครับทั้ง 3-4 ไร่เนี่ย ก็เกี่ยวหมดแล้ว 3-4 งานเนี่ยก็เกี่ยวหมดแล้วนะครับ แล้วก็อีกประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ก็น่าจะได้ดำต่อนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง บรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับในท้องทุ่งนานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องจำนา Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ